จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อการุณยฆาตกลายเป็นเรื่องถูกกฎหมายในประเทศไทย ภูมิใจนำเสนอ The Sovereign Decision เพราะไม่มีใครควรต้องทนทุกข์กับชีวิตที่พวกเขาไม่อาจเลือกได้ นี่ไม่ใช่การฆ่า แต่มันคืออิสรภาพครั้งสุดท้าย คือการปลดปล่อยจากความเจ็บปวดที่ไร้ซึ่งทางออก คือเสียงของผู้ป่วยที่เคยถูกเพิกเฉย วันนี้พวกเขาได้รับอำนาจสูงสุดในการตัดสินใจในชีวิตของตัวเอง แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะยอมรับ บางคนมองว่านี่คือการทำลายคุณค่าของชีวิต บางคนหวั่นเกรงการบิดเบือนเจตนารมณ์ของกฎหมาย แต่ในโลกที่ความทรมานมีอยู่จริง ความเมตตาอาจไม่ใช่การยื้อให้มีชีวิตต่อไป แต่คือการให้ทางออกอย่างสมศักดิ์ศรี และนี่คือปีพุทธศักราช 2578 ปีที่ 5 แห่งการประกาศใช้กฎหมายการุณยฆาต แม้ว่าการุณยฆาตจะถูกกฎหมายแล้ว แต่ก็ใช่ว่าทุกเคสจะสามารถเข้ารับการทำการุณยฆาตได้ ผู้ที่ไม่ได้ป่วยระยะสุดท้ายไม่ได้ทนทุกข์ทรมานทางกาย แต่เดินเข้ามาพร้อมกับหัวใจที่แตกสลาย ก็มีเข้ามาให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ
คุณนิตยาวดีใช่ไหมคะ วันนี้มีเรื่องอะไรมาปรึกษาคะ
คือหนูอยากใช้สิทธิ์อะค่ะ หนูอยากจบทุกอย่างอยู่ตรงนี้ค่ะหมอ
หนูรู้ใช่ไหมคะว่าการใช้สิทธิการการุณยฆาตเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย มันมีเกณฑ์ที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ หนูพอจะบอกหมอได้ไหมคะว่า มันเกิดอะไรขึ้น
คือหนูโดนแฟนทิ้งค่ะ เขานอกใจหนูอะ หนูทำทุกอย่างเพื่อเขาอะ แต่สุดท้ายเขาก็เลือกคนอื่น คือหนูไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วค่ะ หนูรักเขามาก มันแบบ ไม่สามารถแบบจะยอมรับได้เลยอะ ก่อนหน้านี้หนูลองพยายามใช้ชีวิตด้วยตัวเองแล้วค่ะ แต่แบบพออยู่ในโลกที่แบบไม่มีเขาอะ แบบคบกันมาตั้งนานอะ มันรู้สึกแบบไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกแล้วอะหมอ แบบมันพังไปหมดเลยอะ
หนูพอจะบอกหมอได้ไหมคะ ว่าทำไมหนูถึงเลือกที่จะมาที่นี่แทนที่จะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง
คือหนูลองทำเองดูแล้วค่ะ แต่รู้สึกว่าทำยังไงก็ไม่สำเร็จอะ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างมาขัดตลอดเลยอะค่ะ ไอ้ที่ว่าโทรมามีอะไรวะ มึงมีอะไรอะโทรมาทำไมตอนนี้
มึงลืมปะที่บอกว่าจะส่งรายงานวันเนี้ย ถ้าไม่ส่งตอนนี้กูว่ากลุ่มเราได้โดนหักคะแนนกันหมดแน่ แค่โดนอาจารย์เตือนครั้งที่แล้วกูก็เครียดจนจะเครซี่อยู่แล้วมึง
แล้วทำไมมึงไม่ส่งเองเลยอะ
โอ๊ยอะไรเนี่ยขี้ลืมกว่าแม่กูอีก ก็มึงเคยบอกว่าจะเป็นคนส่งเองนี่ และอีกอย่างตอนนี้กูส่งไม่ได้ เน็ตกูกากค่ะ โหลดค้างตั้งแต่เช้า ไฟล์ตัวเต็มก็อยู่ที่มึง งั้นก็คงเป็นมึงแล้วแหละเพื่อนที่มึงต้องส่งอะ
เออเดี๋ยวกูรีบส่งให้เดี๋ยวนี้แหละ ไอ้ทิวามึงนี่มันตัวขัดขวางความตายกูจริงๆเลย กูจะปล่อยให้มึงลำบากก็ไม่ได้อีก ต้องส่งงานให้มึงอีกเนี่ย เน็ตก็กากไวไฟกูก็กากเนี่ย ในหอก็ไม่มี ไอ้ทิวา มึงอะ โทรมาได้จังหวะจริงๆ แต่มาขัดกูไม่ได้หรอก เพราะรอบเนี้ย กูมือถือข้างนอกแล้ว เชี่ยเอ้ยใครเอามาไว้ตรงนี้วะ เสียงที่จิ้งจกอะ เอากูไม่ลงหรอก แล้วมึงจะร้องอะไรนักหนาวะ ถ้าชาติหน้ามีจริงอะ ขอให้เจอคนที่ดีกว่านี้นะ ใครวะ ใครวะ ขอไปดูก่อนก่อน ไม่มีใครว่ะ
มีพัสดุมาส่งครับ เก็บเงินปลายทาง743 บาท
มึงไม่ได้สั่งเว้ย
โทษครับ ผมดูเลขห้องผิด
โอ้ยกูจะไปสะพานลอยแล้วเว้ย อุ้ยล็อกไว้อีก หนูเลยมาที่เนี่ยเพื่อให้หมอช่วยให้หนูจบชีวิตได้ง่ายขึ้นค่ะ
หมอคิดว่านี่คงเป็นโชคชะตาที่นำพาให้หนูมาพบกับหมอก่อน เพื่อที่จะได้คำแนะนำดีๆ ในการดำเนินชีวิตของหนูต่อไปค่ะ คนเราเนี่ยมักจะคิดว่าอยากตายเมื่อไหร่ก็สามารถตายได้ทันที แต่กับคนบางคนเนี่ยอยากมีชีวิตอยู่มากๆ ก็มักจะตายก่อน การเร่งความตายไม่ได้ช่วยให้ความเจ็บปวดของเราหายไปได้จริงๆ การเร่งความตายไม่ได้เป็นทางออกที่ดีสำหรับทุกคนค่ะ และที่สำคัญคือเคสของหนูเนี่ยไม่เป็นไปตามนโยบายการเข้ารับการทำการุณฆาตของทางเรา
คือ หนูรู้สึกว่าทุกอย่างมันจบลงแล้วอะหมอแบบว่าไม่มีอะไรเหลือให้หนูสู้ต่อเลยอะในโลกที่แบบไม่มีเขาอะแล้วคบกันมานานเหมือนเขาเป็นคนในครอบครัวหนูอะ แบบมันพังไปหมดเลยไม่มีอะไรเหลือแล้วอะอยากให้หมอแบบช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะมันยากสำหรับหนูมากๆเลยค่ะ หมอช่วยหนูได้ไหมคะ
หนูได้ยังมีเวลาอีกมากในการค้นหาความหมายใหม่ๆให้กับชีวิตค่ะ หนูรู้ไหม ว่าความเจ็บปวดแบบนี้มันเป็นช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตของเราเท่านั้น บางครั้ง การแยกจากคนที่เรารักเนี่ยอาจทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตไม่เหลืออะไร แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งที่ต้องผ่านไป ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดในชีวิตได้ค่ะ แต่สิ่งที่เราทำได้ คือการสร้างความหมายใหม่ๆให้กับชีวิตของเรา ดังนั้น หมอจึงอยากแนะนำให้หนูเนี่ยลองไปพูดคุยปรึกษากับจิตแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตก่อน เพราะว่าพวกเขาเนี่ย สามารถช่วยหนูในการหาวิธีรับมือกับความเจ็บปวดครั้งนี้ได้ค่ะ
แล้วถ้าชีวิตหนูมันไม่มีเหตุผลที่จะอยู่ต่อแล้วล่ะค่ะ ทำไมหนูต้องแบบ อยู่ต่อด้วยอะ คือหนูรู้สึกว่าหนูพยายามแล้วนะแบบว่าใช้ชีวิต ให้มันเหมือนแบบตอนที่ยังมีเขาอยู่อะแต่มันแบบทำไม่ได้อะ มันไม่มีใครสนใจหนูเลยอะ คือแฟนหนูทิ้งหนูไปแล้วหนูแบบโดดเดี่ยวมากๆเลยอะ เหมือนโลกทั้งใบมันพังทลายลงมาอะค่ะ หาเหตุผลที่จะอยู่ต่อไม่ได้เลย
เพราะการมีอยู่ของหนูเนี่ยมีความหมายมากกว่าที่หนูคิดค่ะ หนูเนี่ยยังมีเวลาอีกมากในการค้นหาความสุขที่แท้จริงในชีวิตค่ะ ชีวิตไม่ได้จบลงที่จุดนี้ หนูไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ ตอนนี้หนูยังมีหมอ มีเพื่อน มีครอบครัวที่พร้อมช่วยเหลือ ตอนนี้หนูอาจมองไม่เห็นทางออก แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าทางออกไม่มีอยู่จริง หมออยากให้หนูลองให้โอกาสตัวเองอีกครั้งนะคะ
ขอบคุณค่ะหมอหนูจะลองคิดดูนะคะขอบคุณค่ะ
ในปี พ.ศ. 2578 นี้ กระแสเกี่ยวกับการุณยฆาตนั้น เป็นที่จับตามองมากขึ้นในประเทศไทย ดังนั้นทางรัฐบาลจึงได้ออกมาเน้นย้ำนโยบายเกี่ยวกับการุณยฆาตของบุคคลที่สามารถกระทำได้ค่ะ ซึ่งต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้
1. สมัครใจและชัดเจน ผู้ป่วยแสดงเจตจำนงที่จะยุติชีวิตด้วยตนเองอย่างสมัครใจ และไม่มีผู้อื่นเกี่ยวข้อง 2. ทุกข์ทรมานอย่างรุนแรง และไร้ทางรักษาให้หายได้ ผู้ป่วยที่มีความทุกข์ทรมานทั้งทางร่างกายและจิตใจ ซึ่งต้องไม่มีวิธีการรักษาอื่นที่สามารถรักษาได้ 3. ความทุกข์ที่ถาวรและยั่งยืน ความทุกข์ของผู้ป่วยต้องมีลักษณะถาวรและไม่สามารถบรรเทาได้ในสถานการณ์ปัจจุบัน 4. มีอายุครบ 12 ปีบริบูรณ์ จำแนกอายุเป็น 3 ช่วงดังนี้ 1. อายุระหว่าง 12-16 ปี สามารถขอทำการุณยฆาตได้ แต่ต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองหรือผู้ดูแล 2. อายุ 16-17 ปี สามารถตัดสินใจเองได้ แต่ต้องมีการปรึกษาผู้ปกครองก่อน 3. อายุ 18 ปีขึ้นไป สามารถตัดสินใจเองได้ โดยไม่ต้องมีการอนุมัติจากบุคคลอื่น
5. ผู้ป่วยต้องมีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์ ต้องสามารถแสดงความเข้าใจในสภาพของตนเอง และผลกระทบของการตัดสินใจนี้ได้ค่ะ 6. ไม่มีการรักษาอื่นที่เหมาะสม แพทย์ต้องพิจารณาแล้วว่าไม่มีการรักษาอื่นใดที่จะบรรเทาอาการของผู้ป่วยได้ และที่กล่าวมาต้องผ่านการปรึกษาแพทย์อย่างน้อย 2 ท่าน แพทย์ผู้รับผิดชอบ และแพทย์ที่ปรึกษา ต้องประเมินสถานการณ์ และยืนยันว่าผู้ป่วยมีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนด หมายเหตุนะคะ ผู้ป่วยที่มีอาการป่วยทางจิต เช่น โรคซึมเศร้า อาจมีสิทธิ์ทำการุณยฆาตได้ แต่ต้องผ่านการประเมินอย่างละเอียดจากผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวชค่ะ
ผู้ป่วยที่ไม่ได้อยู่ในระยะสุดท้ายของชีวิต ก็สามารถขอทำการุณยฆาตได้ หากเข้าข่ายข้อกำหนดด้านความทุกข์ทรมานที่ไร้ทางรักษาค่ะ
อย่างในพุทธศาสนาเรามีไหมอาจารย์คำว่าการุณยฆาตเนี่ยมีไหมฮะ
การุณยฆาตมัน
เชอ แกว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้เลือกชีวิตตัวเองขึ้นมา มันจะเป็นยังไงอะ
หมายถึงอะไรอะ ทำไมจู่ๆถึงพูดเรื่องนี้ขึ้นมา
อ๋อไม่มีอะไรก็ฉันกำลังทำรายงานเรื่องการุณยฆาตอยู่ แล้วก็นึกขึ้นได้ว่า มันถูกกฎหมายมานานแล้วนะแต่คนก็ยังเห็นต่างกันเยอะอยู่ แล้วแกอะคิดว่าไง
แล้วแกล่ะคิดว่าไง
เอ้า เดินมาย้อนถามฉันซะงั้น นี่ว่ามันก็ดีนะมันก็ถูกกฎหมายมาตั้ง5 ปีละ ถึงคนเขาจะ ไม่ค่อยเห็นด้วยญาติผู้ป่วยก็โวยวายเยอะ แต่มันก็คือการช่วยคนหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานไม่ใช่หรอ
แม่เราเคยพูดเรื่องนี้ ว่าถ้าป่วยจนลุกไปไหนไม่ได้ แม่อยากทำการุณยฆาต
อืม แกโอเคใช่ปะ
ก็ไม่รู้ดิ ทำไมแม่ถึงอยากรีบไปขนาดนั้น ทำไมไม่อยู่กับเราให้นานที่สุด ไม่พอใจกับความหวังเล็กๆบ้างเลยเหรอ
อืม คนเราอ่ะก็มักจะคิดถึงแต่ความสูญเสียของตัวเองจนลืมไปว่าคนป่วยอ่ะ เขาไม่ได้แค่เจ็บ แต่เขาต้องทนอยู่กับความจริงที่ว่าเขากำลังเป็นภาระ ทุกลมหายใจมีแต่ความทรมาน และทุกวันที่ยื้อไว้ มันไม่ใช่การใช้ชีวิต แต่มันคือการนับถอยหลังในความสิ้นหวัง แบบนั้นมันเรียกว่าความหวังจริงๆหรอ
เชอลูก ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง เงินเหลือใช้ไหมลูก
เหลืออยู่ค่ะแม่ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไร ช่วงนี้แม่เพิ่งจ่ายค่าเช่าไป อาจจะยังไม่มีให้ลูกนะ
ไม่เป็นไรค่ะ แม่เก็บไว้จ่ายค่ายากับค่ารักษานะคะ หนูยังพอมีเงินเก็บอยู่ค่ะ
เฮ้อ ค่ายาแพงขึ้นเรื่อย ๆ เลยเนอะ ไม่ต้องกินดีกว่าไหม ถ้าไม่จ่ายค่ายาค่าหมอ คงมีเงินเหลือใช้มากกว่านี้เนอะ
เราต้องเศร้า ผิดหวัง หรือโกรธที่แม่อยากทำการุณยฆาตหรือเปล่านะ มันเข้าใจได้ แต่มันเศร้าเกินกว่าจะยอมรับได้หรือเปล่า
เชอ เราว่านะถ้าคนป่วยเขาทำใจได้แล้วอะ การปล่อยให้เขาจากไปอย่างสงบ มันจะไม่ดีกว่าการ ให้เขารอวันนั้นมาถึงแบบหวาดระแวงหรอ
แล้วถ้าเป็นแม่แกหรือเป็นตัวแกล่ะ ยังจะพูดแบบนี้อยู่ไหม
ก็ถ้าเป็นแม่ฉันอะนะ ฉันจะเคารพการตัดสินใจของท่าน เพราะมันก็คือชีวิตของท่านไม่ใช่ชีวิตของฉัน หรือถ้าเป็นฉัน ฉันก็จะไม่รอให้ใครมาตัดสินใจแทนฉันหรอก ฉันเชื่อว่าการรักใครสักคนน่ะมันไม่ได้ต้องรั้งเขาให้เจ็บปวด แต่มันคือการปล่อยให้เขาจากไปอย่างสงบ ในแบบที่เขาตัดสินใจเลือกเอง ไม่ใช่แค่เรื่องของความตายนะ แต่มันคือสิทธิสุดท้ายของชีวิต สิทธิ์ที่จะเลือกจบเรื่องราวด้วยมือของตัวเอง ในแบบที่หัวใจเขาเองอะยอมรับ
ฉันเริ่มเข้าใจแล้วว่าชีวิตมันไม่ได้มีแค่คำตอบเดียว หรือบางทีการยอมรับความตายอาจเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นคุณค่าของการมีชีวิตก็ได้ เราควรจะเศร้า ผิดหวัง หรือโกรธที่แม่อยากทำการุณยฆาตไหม หรือจริงๆแล้วเราแค่กลัวการสูญเสีย กลัวความว่างเปล่าที่จะเกิดขึ้น ทั้งที่รู้ว่ามันคือการตัดสินใจของคนที่เรารักที่สุด
คุณภูริศหมอขอแจ้งรายละเอียดแผนการรักษาต่อจากนี้อีกครั้งนะคะ จากการตรวจสุขภาพรอบล่าสุด สภาพร่างกายของคุณวีริศที่ได้รับการรักษาเป็นระยะเวลานาน เริ่มไม่ตอบสนองต่อตัวยาที่ได้รับ ส่งผลให้การรักษายืดเยื้อและเนื้อร้ายมีการลุกลามเพิ่มมากขึ้นค่ะ ทางเราเนี่ยได้พิจารณาแนวทางการรักษาเพิ่มเติมแล้ว เราเห็นผลว่าการผ่าตัดเนี่ยมีค่าใช้จ่ายและความเสี่ยงที่สูงมาก และเราเนี่ยไม่สามารถยืนยันได้ว่าคุณวีริศเนี่ยจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติได้อีกครั้งค่ะ
เดี๋ยวนะครับหมอ หมายความว่ามะเร็งมันแพร่กระจายเหรอครับ แล้วคีโมที่ทำมามันไม่ช่วยอะไรเลยเหรอครับ
เนื่องจากระยะเวลาในการรับคีโมติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน ส่งผลให้เนื้อร้ายเนี่ยอยู่ในจุดที่ยากที่จะทำการผ่าตัดและมีความเสี่ยงสูง อีกทั้งค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดและความเสี่ยงระดับนี้เนี่ยไม่น้อยเลย หมอเนี่ยได้ทำการแจ้งเรื่องนี้กับคุณวีริศแล้ว และคุณวีริศเนี่ยแสดงเจตจำนงที่จะเข้ารับการการุณยฆาตค่ะ
ฮะ
เมื่อหมอเนี่ยได้ลองพูดคุยกับคุณวีริศในหลาย ๆ ครั้ง คุณวีริศได้ตัดสินใจที่จะเข้ารับการการุณยฆาต เพื่อให้เขาเนี่ยได้จากไปอย่างสงบและมีศักดิ์ศรี หมอเนี่ยจึงมาแจ้งคุณภูริศให้ทราบล่วงหน้าค่ะ
หมายความว่าไงครับหมอ วีนิเขาเลือกที่จะยอมแพ้แล้วเหรอครับ
ใจเย็นๆนะคะ หมอเข้าใจว่าคุณคงตกใจนะคะ แต่ว่าคุณวีริศเนี่ยได้ให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยจัดเตรียมเอกสารไว้บางส่วนแล้วค่ะ แล้วด้วยสิทธิของผู้ป่วยเนี่ยหมอเนี่ยไม่สามารถที่จะคัดค้านการตัดสินใจของผู้ป่วยที่ยังคงมีสติรู้ตัวและสามารถสื่อสารได้อย่างเคสของคุณวีริศค่ะ การตัดสินใจของเขาไม่ใช่การยอมแพ้นะคะ แต่เป็นสิ่งที่คุณวีริศได้คิดมาอย่างดีแล้ว เขาบอกหมอว่าเขาอยากจะจากไปอย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรี อยากให้ความทรงจำของเขายังสวยงามสำหรับคนที่เขารัก และไม่อยากให้ภาพสุดท้ายของเขาเป็นภาพของคนที่ต้องทนทุกข์ทรมานและไร้ซึ่งหนทางค่ะ
พี่เขาต้องทำแบบนั้นจริงๆเหรอครับหมอเราไม่อยากให้เขาต้องเจ็บปวดอีกแต่เราก็รักเขาไม่อยากให้เขาต้องจากไปไม่มีทางอื่นจริงๆเหรอครับหมอไม่มีวิธีไหนที่ทำให้เขาอยู่กับเราได้นานกว่านี้เหรอครับ
หมอเข้าใจความรู้สึกของคุณภูริศค่ะ เมื่อคนที่เรารักเนี่ยกำลังเผชิญกับความเจ็บปวด เราย่อมต้องการที่จะรักษาเขาไว้ให้ยาวนานที่สุด แต่บางครั้งเนี่ยการยืดเวลาออกไปเนี่ยอาจจะไม่ใช่การรักษา เพราะว่าความเจ็บปวดที่มันไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยอาจจะทำให้คนที่เรารักเนี่ยสูญเสียความสุขและศักดิ์ศรีในชีวิตไปค่ะ การตัดสินใจของคุณวีริศไม่ใช่การยอมแพ้หรือว่าการหลีกหนีความเจ็บปวด แต่ว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเขา และการเลือกที่เขาเชื่อว่าจะไม่ทำให้คนที่เขารักต้องทนทุกข์หรือจำภาพสุดท้ายของเขาเป็นสิ่งที่น่าสลดใจ หมอไม่สามารถบอกได้ว่าทางเลือกไหนเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด แต่หมอเชื่อว่าถ้าการที่เราจะรักใครสักคนเนี่ย มันไม่ใช่แค่การยื้อชีวิต แต่เราเนี่ย ควรจะปล่อยให้เขาได้จากไปในแบบที่เขาต้องการ นั่นคือการเคารพสิทธิที่เขาควรจะได้รับ สิทธิที่จะเลือกจุดจบของการเดินทางจากไปอย่างสงบ แต่ถ้าเขาเนี่ย ได้เลือกเส้นทางนั้นแล้ว หมออยากให้คุณภูนิชเนี่ยเข้าใจว่าการปล่อยให้เขาไปในวิธีนี้เป็นการแสดงถึงความรักและความเคารพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะ
ครับ แต่ผมขอคุยกับน้องอีกทีได้ไหมครับ ผมเข้าใจว่าน้องคงคิดมาแล้ว แต่ผมไม่อยากให้น้องรับรู้ถึงความรู้สึกของผม นะครับหมอ วี พี่ไม่เข้าใจ เอาจริงๆไม่อยากจะเข้าใจด้วย แกคิดว่าการที่แกเป็นแบบนี้ แล้วพี่จะไม่สนใจแก แต่แกยังมีพี่ และพี่ก็มีแค่แก รู้ไหม ผมคิดดีแล้ว ผมไม่อยากต้องมาไขว้เขวอีกแล้ว ผมขอโทษนะ แต่ผมว่าคงไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วแหละ วี พี่ขอโทษ ถ้าพี่ทำอะไรได้มากกว่านี้ ถ้าพี่ พี่ทำเต็มที่แล้ว ทำเกินกว่าใครจะทำเพื่อผมได้แล้ว แล้วทำไม แต่ทำไมถึงยังไม่มากพอ ทำไมถึงไม่อยู่ตรงจุดนี้ เพราะชีวิตไม่ได้รอให้เราพร้อมหรอกพี่ มันจะพาเราไป แม้เราไม่พร้อมก็ตาม ทำไมไม่แฟร์เลย ไม่แฟร์กับนาย ไม่แฟร์กับพี่ พี่จำได้ไหม ตอนเด็กๆ ที่พี่เคยสอนเราเล่นหมากรุก พี่บอกผมว่าถ้าเราอยากชนะ เราต้องรู้ว่าเมื่อไหร่เราควรเดินต่อ หรือเมื่อไหร่เราควรยอมเสียตัวหมากเพื่อเกมที่ใหญ่กว่า แต่นายไม่ใช่หมากในเกม นายเป็นน้องของพี่ แล้วพี่จะให้ผมทำยังไง เดินต่อทั้งที่รู้ว่ามันจะเจ็บปวดอะเหรอ หรือพี่อยากเห็นภาพสุดท้ายของผม เป็นผมที่ทรมานจนไม่เหลือความเป็นตัวเองอะเหรอ พี่ยังดูแลแกไหวนะ แกไม่ต้องรู้สึกแย่กับเรื่องพวกนี้เลย ยังไงพี่ก็ไม่มีใคร น้องคนเดียวพี่ดูแลได้อยู่แล้ว แต่ผมไม่ไหวน่ะ ผมรู้สึกแย่ พี่มีความสุขเหรอ ที่มาเจอผมในสภาพแบบนี้ ในที่แบบนี้ ผมอยากเห็นพี่มีความสุข ไม่ต้องแอบกังวลเรื่องเงินรักษา ผมอยากกลับบ้าน ผมนอนที่นี่จนเบื่อแล้ว ถ้ากลับไปนอนบ้านคงสบายกว่านี้ แกสบายใจแบบนี้จริงๆเหรอวี แกไม่อยากทำอะไรแล้วเหรอ ผมเหนื่อยแล้วพี่ อยากหลับให้เต็มที่สบายสักที พี่เข้าใจผมใช่ไหม พี่แค่อยากให้นายอยู่ ไม่ว่าในสภาพแบบไหน พี่ก็อยากให้นายอยู่ อยู่เพื่อใครเหรอพี่ ถ้าสำหรับพี่ ผมอยู่ไม่ได้หรอก ถ้าตัวผมเอง ผมว่าพอแล้ว ขอบคุณนะพี่ ที่รักผมจนนาทีสุดท้าย อืม
ไงเพื่อนสาว
ว่าไงมึง
โหเพื่อนรัก นี่คิดว่ามึงเป็นนางเอกละครหลังข่าวเหรอ
ทำไมวะ
แกไปแค่โดนแฟนเทมาเนี่ย มึงคิดอยากจะทำการุณยฆาตงั้นเหรอ หึ
ใช่กูจะทำ
เขาจะให้มึงผ่านเกณฑ์ง่ายๆแล้ว การุณยฆาตไม่ใช่โปรบุฟเฟ่ที่จะเปิดไปกินเมื่อไหร่ก็ได้อยากทำเมื่อไหร่ก็ได้ ดีนะที่กูทักไปหามึงพอดีอ่ะไม่งั้นกูเห็นมึงทำอะไรบ้าๆบอๆแบบนี้ไม่ได้ปะ
มึงทำไรอยู่ กูไปนั่งเล่นห้องมึงได้ปะ
กูไม่อยู่ห้อง
อ้าว แล้วมึงไปไหนอะ
อ๋อโรงพยาบาลแถวคอนโดอะ
ฮะ มึงเป็นไร ไม่สบายหรอ
เปล่ากูมาทำการุณยฆาต
การุณยฆาตบ้าอะไรก่อนสาว ตื่นค่ะ วิ้ง มึงล้อเล่นอะไรเนี่ย กูไม่ขำด้วยนะเว้ย สรุปมึงไปจริงหรอ เอาดีๆ ไอ้วิ้ง มึงตอบกูดิ ตอบกู แม่งเอ้ย เดี๋ยวมึงเจอกู
ตื่นค่ะสาว มึงยังมีกูนะเว้ย มึงจะยอมเอาชีวิตมึงไปแลกกับคนคนนั้นจริงๆเหรอ หึถามหน่อย กูเชื่อนะว่ามึงทำได้อะ เพราะมึงเป็นเพื่อนกูไงมึงต้องทำให้ได้มึงต้อง strong มึงแข็งแกร่งได้มึงล้มได้มึงเจ็บได้มึงก็ต้อง strong ให้ได้ สู้ดิวะ ทำได้ไหม
ได้
อืม ดีมาก
ขอบใจมึงมากนะที่มาวันนี้อะ
เออไม่เป็นไร
อืม
ชาบูไหมรอมึงอยู่อ่ะ
ใครเลี้ยงตัวเลี้ยงเหรอ
เออมึงเลี้ยง ไป
ก็ได้
ไปไป
Tout, il attend debout, debout, une rose à la main, non, non plus rien ne le retient. Dans sa love story, dans sa love story, dans sa love story.
แม่ แม่จะยังอยู่แบบนี้ไปอีกกี่ปีอะ ที่มีชีวิตอยู่ตอนเนี้ยมันก็แค่ยืดเวลาไปเปล่าๆไม่มีประโยชน์ปะ จะดีกว่าไหม ถ้าแม่ไม่ต้องทนทรมานอยู่แบบนี้ หนูอะไม่อยากเห็นแม่ต้องเจ็บปวดอยู่แบบนี้นะ หนูอะอยากให้แม่ได้หลับสบายจริงๆสักที ส่วนที่เหลืออะหนูจะเป็นคนดูแลเอง แม่บอกว่าแม่รักหนูไม่ใช่เหรอ แม่ก็ต้องไว้ใจหนูสิ หนูจะดูแลทุกอย่างเอง แม่จะได้ไม่ต้องกังวลอีก นี่คือทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนนะ สำหรับตัวแม่เองด้วย ที่หนูพูดอะเพราะหนูรักแม่นะ